ฉันเห็นคุณที่รัก เรากำลังเรียนจบ มันเป็นเวลานาน ในโรงเรียนเทียร่าแห่งนี้ นี่คือ หนึ่งในโรงเรียนที่ยากที่สุด ในจักรวาล เมื่อเทียบกับจำนวนวิญญาณ ที่ไม่ธรรมดาที่มีอยู่ในทุกด้าน ของจักรวาลนี้ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ที่ได้รับการสนับสนุน ให้ผ่านประสบการณ์ ในความเป็นคู่ ที่ส่งไปยังม่านพรางแห่งการหลงลืม คุณ เป็นหนึ่งในวิญญาณผู้กล้าหาญ ที่บอกว่า ใช่ เพื่อมาอยู่ ในโรงเรียนวิญญาณ หลายคน เคยไปโรงเรียนอื่นแล้ว เช่น คาบราว เป็นต้น แต่ล้มเหลวในโรงเรียน ครั้งนั้น จึงมาถึงที่นี่ เพื่อฝึกงานให้สำเร็จ คนอื่นอาจเป็นวิญญาณที่เริ่มต้น การเดินทางที่นี่ ในโลกแห่งการชดใช้ และการทดลอง แต่ไม่สำคัญว่า พวกเขามาถึงอย่างไร หรือทำไม สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ ที่โอกาสมอบให้ สิ่งสำคัญคือ สามารถดำเนินการทั้งหมดนี้ ให้เสร็จสิ้นได้ ในขณะนี้ เมื่อโลกเปลี่ยน จากการเป็นโลกแห่งการทดลอง และการชดใช้ เป็นโลกแห่งการฟื้นฟู และคุณอยู่ที่นี่ ฉันเห็นคุณ ตอนนี้ เราทุกคนพบกัน ฉันเห็นคุณทุกที่ ที่คุณอยู่ ฉันเห็นเวลาที่ฉันตื่น และเมื่อฉันหลับ ในการนอนหลับที่สมควรได้รับ หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน ฉันเห็นคุณตลอดเวลา ฉันเห็น การเดินทางอันยาวนานของคุณ ที่เราพบกันบ่อย และหลายๆที่ ฉันเห็นทุกการต่อสู้ ที่คุณเคยไป เห็นการล่มสลายของคุณ แต่เห็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่เช่นกัน ในหลายๆที่ ฉันอยู่เคียงข้างคุณ เมื่อฉันยื่นมือให้เพื่อพยุงคุณขึ้น และสนับสนุนให้คุณทำต่อไป บางครั้งฉันก็เคยไปกอดคุณ และแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณ ในขณะที่เอาชนะการทดลองที่ยากลำบาก เราเฉลิมฉลองด้วยกัน เราร้องไห้ด้วยกัน เราเดินไปด้วยกัน เราล้มแล้วลุกหลายครั้ง แต่เราไม่ยอมแพ้ วันนี้เรากลับมาอีกครั้ง เพื่อเติมเต็มการเดินทางไกล บนถนนแห่งชีวิตด้วยกัน ฉันเห็นคุณเหนื่อย พี่น้องแห่งจิตวิญญาณ แทบจะสั่นคลอนเมื่อกำลังใกล้ถึงขีดจำกัด แต่ฉันเห็นรอยยิ้มบนริมฝีปาก ที่ขีดไว้ด้วยความทุกข์ทรมาน ความยากลำบากที่ต้องเผชิญ ฉันเห็นรอยบนใบหน้าของคุณทิ้งไว้โดยแสงแดดที่แผดเผา หรือความหนาวเย็นของฤดูหนาวอันโหดร้ายที่ผ่านไป ฉันเห็นดวงตาที่จมดิ่งเป็นความพยายามที่จะมองเห็นสิ่งที่ยังรออยู่ข้างหน้า ฉันเห็นกระดูกสันหลังของคุณงอ ด้วยน้ำหนักของเป้เดินทางที่คุณนำมา ฉันเห็นเสื้อผ้าของคุณเปื้อนฝุ่นจากถนน ฉันเห็นรองเท้าของคุณฉีกขาดจากการเหยียบบนก้อนหิน ฉันเห็นหน้าผากคุณมีรอยย่น ความกังวล และความยากลำบากที่ต้องเผชิญ ฉันเห็นผมงอกเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสภาพอากาศที่เลวร้าย ที่ดูเหมือนจะไม่สิ้นสุด ผ่านไปหลายพันปี บางครั้งหลายร้อยหลายพันปี ในประสบการณ์ที่ยากลำบากของการชดใช้และการทดลองนี้ หลายคนสงสัยว่า น่าแปลกใจ หลายคนแม้จะอยู่ในช่วงสุดท้าย ทำไมประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งในจิตวิญญาณของการแยกส่วนที่ต้องการประสบการณ์ รุ่นที่สูงกว่ามีความรู้ที่ประเมินค่าไม่ได้ ทำไมความพยายามทั้งหมดนี้ หรือมันคือโรงเรียนมิติที่สาม อีกไม่นานคุณจะได้รู้ว่าการสร้างจากสวรรค์ไม่เคยหยุดนิ่ง คุณจะรู้ว่าคุณเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของผู้สร้าง ดังนั้นจึงเป็นผู้ร่วมสร้างด้วยวิวัฒนาการของโลกก็ขึ้นอยู่กับคุณเช่นกัน ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดที่คุณผ่านมาในโรงเรียนเทรานี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณต่อไป เมื่ออยู่ในสภาพของโครุผู้ตื่นรู้ คุณยังสามารถช่วยเหลือมนุษย์อื่นในดวงจิตต่างๆ ที่จะผ่านสถานที่เดียวกันกับที่โลกกำลังจะผ่านไป ในวันนี้ ที่นั่น คุณจะได้ทำงานเป็นเทวดาที่คอยช่วยเหมือนกับที่ไกด์ของคุณทำบนโลกนี้ ฉันเห็นคุณตอนนี้ เห็นคุณในที่สุด และถึงจุดศูนย์ที่มันเริ่มต้นทั้งหมด การพลิกกลับของกาแล็กซี่ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว บัดนี้วันหมดอายุได้เข้าสู่การชำระล้าง และโลกใหม่ก็ปรากฏขึ้น อย่างสว่างไสวมากขึ้น โลกได้เอาชนะคืนที่มืดมิดอันยาวนาน แสงสว่างได้เอาชนะความมืดมิด คุณได้รับรางวัล ฉันเห็นคุณกำลังตกแต่งเพื่อความกล้าหาญ ความภาคเพียร และความดื้อรั้นของคุณ ฉันเห็นคุณได้รับการปลอบโยนจากพี่น้องกาแล็กซี่ของคุณ ครอบครัวจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ เห็นคุณถูกรวม กลับเข้าไปในเวอร์ชั่นจิตวิญญาณที่สูงขึ้น ฉันเห็นคุณสดใสได้รับการต้อนรับจากตัวตนที่สูงส่งของคุณ คุณได้รับรางวัล ฉันเห็นคุณ แต่ฉันรู้สึกถึงคุณด้วย ฉันรู้สึกเจ็บปวด ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดสอบอย่างหนัก ตลอดการเดินทาง ฉันรู้สึกถึงความกลัวของคุณ ที่หลอกหลอนคุณตลอดเวลา กลัวศัตรูพืช กลัวสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย กลัวสงคราม ความกลัวของศัตรู ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ ความกลัวความหิว และแม้แต่ความกลัวที่จะกลัว ฉันรู้สึกถึงบาดแผลทั้งหมดที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ฉันรู้สึกเศร้าที่กระชับหน้าอกของคุณ ฉันรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่ควบคุมไม่ได้ของคุณ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณต้องการให้ทุกอย่างจบลงโดยเร็ว ฉันรู้สึกถึงความโกรธของคุณที่หลงเหลือ จากความอยุติธรรมที่ได้รับ ฉันรู้สึกทุกความรู้สึกของคุณ เพราะฉันอยู่ที่นั่นเสมอ ฉันก็ผ่านอุปสรรคเหมือนกัน เพราะถนนก็เหมือนกัน สำหรับทุกคน เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราอยู่ด้วยกันในที่อื่นๆในภายหลัง แต่เราใช้ชีวิตและเรียนรู้บทเรียนเดียวกัน เพราะโรงเรียนทุกคนเหมือนกันหมด แต่ฉันรู้สึกถึงความสุขและความพึงพอใจของคุณสำหรับการชนะ ฉันรู้สึกถึงทุกช่วงเวลาของคุณ รู้สึกว่าฉันกำลังจะยอมแพ้ เพราะขาของฉันไม่สามารถรองรับน้ำหนักและความเหนื่อยล้าได้อีกต่อไป เนื่องจากความพยายามที่ทุ่มเทในการเดินทางครั้งนี้ ตอนนั้นเองที่ฉันรู้สึกว่าต้องสนับสนุนคุณ แม้ว่าคุณจะไม่รู้ ฉันก็อยู่เคียงข้างคุณ เมื่อฉันรู้สึกว่าคุณไม่มีเรี่ยวแรง ฉันจะส่งพลังให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้ทำตามขั้นตอนสุดท้าย ในขณะที่เส้นชัยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันรู้สึกทุกอย่างที่คุณรู้สึก เพราะถ้าฉันรู้สึกได้ ฉันสามารถรักษาความเจ็บปวดในตัวฉันที่คุณรู้สึกได้ เมื่อรักษาตัวฉัน การรักษาก็ขยายไปถึงคุณเช่นกัน การรักษาในเราทั้งสอง เรารักษาส่วนรวม กฎแห่งสวรรค์นั้นวิเศษเพียงใด ช่วงเวลานี้ไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ถึงเวลาจับมือ แล้วแสดงความยินดีร่วมกัน ถ้าเราอยู่ที่นี่ นั่นเป็นเพราะเราชนะการต่อสู้ มาทั้งชีวิต และเพื่อชีวิต ตอนนี้ทุกคนสามารถเห็นหน้ากัน ทุกคนสัมผัสกันได้ ฉันเห็นคุณ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ เพราะคุณคือฉัน และฉันคือคุณ เราเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มาที่สร้างทุกสิ่ง ภารกิจของฉันคือการตรัสรู้ นามัสเต